ที่ถามคนในวอร์ดนี่คือสมาชิกทุกคนเหมือนเขาเห็นด้วยค่ะ คือเหมือนเขาชอบแมสไอ้ที่4ชั้นนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนมันสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเขาเองด้วย แล้วก็ เหมือน มันกันได้ดีนะคะ
ลักษณะเด่นเลยก็คืออยู่ที่ตัวชั้นที่ 4 พิเศษที่เราใส่เข้าไป เพื่อทำให้สามารถดักจับตัวแบคทีเรียไวรัส PM2.5 และสามารถย่อยสลายตัว สิ่งสกปรกเหล่านี้ทำให้ผู้สวมใส่มีความปลอดภัยมากขึ้น จากจุดเริ่มต้นตอนแรกที่เราได้รับจ้างวิจัยใช่ไหมคะทำเรื่องเกี่ยวกับหน้ากากอนามัยมาก่อน ก็เลยมองว่าจากตัวคอมโพสิตตัวนี้เนี่ยน่าจะทำให้หน้ากากอนามัยที่เราใช้กันในปัจจุบันมีประสิทธิภาพ ป้องกันผู้ใช้งานได้มากขึ้นกว่าหน้ากากอนามัยทั่วๆไป นั่นก็คือสามารถที่จะกรองตัวไวรัสหรือ PM2.5 ได้ดีกว่าหน้ากากอนามัยทั่วไป ก็เลยทำขึ้นมาเป็นหน้ากากอนามัยที่ชื่อว่า Safie Plus นะคะ คือหน้ากากอนามัย Safie Plus อะค่ะ แตกต่างจากหน้ากากอนามัยทั่วไป ตรงที่หน้ากากอนามัยทั่วไปเนี่ยจะประกอบไปด้วยผ้าจำนวน 3 ชั้นนะคะ ชั้นที่อยู่นอกสุดก็จะทำหน้าที่ป้องกันน้ำไม่ให้เข้ามาที่ผู้ใช้งาน ชั้นถัดไปจะเป็นชั้นกรอง ชั้นถัดมาก็คือช่วยซับเหงื่อซับน้ำที่เกิดขึ้นในขณะที่ผู้ใช้งานใช้งาน แต่หน้ากาก Safie Plus ตัวนี้ค่ะ จะเพิ่มชั้นหนึ่งที่เป็นผ้ากรองที่เคลือบด้วยตัววัสดุคอมโพสิตไฮดรอกซีพาไทต์และไทเทเนียมไดออกไซด์เข้าไป ซึ่งนอกเหนือจากคุณสมบัติการกรองโดยใช้ช่องว่างระหว่างเส้นใยของผ้าทั้ง 3 ชั้น ก็จะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมาจากการเคลือบตัววัสดุคอมโพสิตตัวนี้ ที่จะดักจับตัว PM2.5 แบคทีเรียและไวรัสไม่ให้หลุดลอดผ่านตัวหน้ากากอนามัยไปสู่ผู้สวมใส่ค่ะ ลักษณะเด่นเลยก็คืออยู่ที่ตัวชั้นที่ 4 พิเศษที่เราใส่เข้าไป เพื่อทำให้สามารถดักจับตัวแบคทีเรียไวรัส PM2.5 และสามารถย่อยสลายตัว สิ่งสกปรกเหล่านี้ทำให้ผู้สวมใส่มีความปลอดภัยมากขึ้น ก็คือเรียงลำดับจากชั้นนอกสุดก็คือเป็นชั้นปกติของหน้ากากอนามัย แล้วก็ต่อด้วยชั้นที่เป็นแผ่นกรองเคลือบด้วยสารคอมโพสิตของเรานะคะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นผ้า melt blown ที่มีความละเอียด แล้วก็ชั้นที่ช่วยซับเหงื่อบริเวณใบหน้าของผู้ใช้งาน แล้วก็ทำให้สัมผัสมีความนุ่มไม่รู้สึกแห้งกร้านค่ะ ที่มาก็คือด้วยความที่เราเป็นนักวัสดุศาสตร์นะคะแล้วเราเคยทำวัสดุที่เกี่ยวกับ วัสดุทางการแพทย์ ตัวหนึ่งที่เรียกว่าไฮดรอกซีอะพาไทต์นะคะไฮดรอกซีอะพาไทต์เนี่ยเขาก็จะมี ความองค์ประกอบที่ใกล้เคียงกับกระดูกของคนเราแต่ส่วนหนึ่งก็คือมี คุณสมบัติที่มีประจุในตัวของเขาเองเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะ ดูดหรือดักจับ อนุภาคที่มีประจุตรงข้ามกับเขาให้มาเกาะที่ตัวเขาได้นะคะในขณะเดียวกันมันก็จะมีวัสดุอีกตัวหนึ่งก็คือตัวไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งมีคุณสมบัติเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทางแสง ที่จะทำงานภายใต้แสง UV นะคะ เมื่อเขาเจอกับ สิ่งสกปรกต่างๆแบคทีเรียไวรัส PM2.5 เขาก็จะถูกกระตุ้นโดยตัวแสง UV แล้วจะย่อยสลายตัว PM2.5 แบคทีเรียไวรัสทำให้แบคทีเรียไวรัสเนี่ยมี shape รูปร่างที่เปลี่ยนแปลงไปจนไม่สามารถ ทำอันตรายกับ สิ่งที่เข้าไปอยู่ในร่างกายของคนเราได้ค่ะมันก็เลยเป็นที่มาที่เอาทั้ง2วัสดุนี้เนี่ยมารวมกันกลายเป็นวัสดุคอมโพสิตหรือวัสดุเชิงประกอบของไฮดรอกซีอะพาไทต์และไทเทเนียมไดออกไซด์ที่มีคุณสมบัติในการดักจับ PM2.5 อนุภาคขนาดเล็กหรือแบคทีเรียไวรัสให้มาเกาะที่ตัวไฮดรอกซีอะพาไทต์แล้วให้ไทเทเนียมไดออกไซด์ทำหน้าที่ในการย่อยสลาย เราทำหน้ากากออกมาเพื่อเน้นให้บุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยง สูงสุดถ้าเทียบกับประชาชนทั่วไปนะคะได้ใช้หน้ากากอนามัยที่มีประสิทธิภาพในการกรองไวรัสได้ เพื่อ protect บุคลากรทางการแพทย์เหล่านั้นเอาไว้ค่ะ
อยู่ฝ่ายอุบัติเหตุฉุกเฉินเนาะจะได้เจอกับคนไข้เป็นด่านแรกอย่างนี้ครับ ก็มีความหลากหลายของผู้คนเยอะอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเวลาแบบสัมผัสหรือคัดกรองคนไข้ก็จะมีความกังวลกับเรื่องนี้พอสมควรแต่ก็พอใส่แมสได้เราป้องกันตัวเองก็ มั่นใจอยู่ระดับหนึ่งว่าเราอาจจะป้องกันตัวเองได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ
การทำงานก็คือมันก็จะมีที่แบบเราต้องไปสัมผัสกับคนไข้ไปอาบน้ำเพราะว่าคนไข้แบบใส่ท่ออย่างนี้ก็ต้องมีพยาบาลเข้าไปอาบน้ำกับพนักงานอย่างนี้ใช่ไหมคะ พอเราใส่ไอ้แมสที่เป็นสี่ชั้นนี่เราก็รู้สึกแบบว่าเออมันเพิ่มความมั่นใจมากขึ้นแบบ มันคือเราต้องสัมผัสกับคนไข้แบบใกล้ชิดนะคะ พอเราใส่แมสอันนี้มันก็ทำให้เราอุ่นใจขึ้นว่ามันจะปลอดภัยกับเรานะคะปลอดภัยกับคนไข้ด้วยค่ะคือมันการทั้งเราแล้วก็การทั้งคนไข้นะคะโดยรวมนี่ในความคิดของตัวเองก็คือสำหรับที่ตัวเองใช้คิดว่ามันดีนะคะเพราะว่า คือเหมือนมันหนามันแน่นนะคะ แล้วก็ คือแบบเวลาเราขึ้นเวรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยแบบเหมือนแมสทั่วไปที่เราเคยใช้คือบางทีอะเราเหงื่อออกอย่างเงี้ยมันก็จะแบบทำให้หน้ากากมันเป็นขุยหรือว่ามัน เปียกอย่างนี้นะคะแต่พอเราใช้ไอ้ที่แมสสี่ชั้นนี่ มันรู้สึกแบบ โอเคกว่าค่ะที่ถามคนในวอร์ดนี่คือสมาชิกทุกคนเหมือนเขาเห็นด้วยค่ะคือเหมือนเขาชอบแมสไอ้ที่สี่ชั้นนี้มากกว่านะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเหมือนมันสร้างความปลอดภัยให้กับตัวเขาเองด้วยแล้วก็เหมือนมันกันได้ดีนะคะ
ก็ด้วยความหนาแล้วก็ที่มันค่อนข้างจะกรองเยอะขึ้นใช่ไหมครับก็รู้สึกว่ามั่นใจ คิดว่าโดยส่วนตัวนะครับอาจจะเป็นความรู้สึกก็ได้ ก็รู้สึกว่ามันกระชับแล้วก็มันเวลาใช้เนี่ยมันก็ดูมั่นใจขึ้น
คือจริงๆตอนพอช่วงโควิดเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะเป็นหน้ากากที่ทางโรงพยาบาลช่วงที่ขาดแคลนเนี่ยเราก็จะได้หน้ากากที่เหมือนกับได้รับบริจาคมาส่วนหนึ่งอะค่ะคือปกติเราก็จะเอามาดูว่ามันมีไส้กรองไหมแล้วก็คือกันน้ำได้ระดับหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เอามาใช้ซึ่งพูดจริงๆก็คือเรื่องยี่ห้อเนี่ยก็คือค่อนข้างจะหลากหลายแต่ว่าในส่วนที่ได้มาส่วนใหญ่หน้ากากจะค่อนข้างเหมือนกับมีความบางค่ะ แต่ว่าสำหรับของอันเนี้ยก็รู้สึกว่าค่อนข้างเหมือนกับมีความ เหมือนหนากว่าเราใส่แล้วก็รู้สึกว่ามันรู้สึกมั่นใจกว่าหรือว่าบุคลากรหลายคนเขาก็จะมาบอกว่าถ้าเกิดว่าบางอันมันบางไปเขารู้สึกไม่ค่อยแน่ใจอย่างเงี้ยค่ะทางตรงนี้ก็จะรู้สึกว่ามันมีความหนากว่านะคะดูแบบใส่แล้วก็กระชับกับใบหน้าใส่ก็คือไม่ร่วงคือบางอันก็จะทำให้มันมีความรู้สึกว่ามันหย่อนอย่างเงี้ยค่ะสายมันไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยค่ะก็ดูแบบใส่แล้วก็กระชับกับใบหน้าก็คือสมัยก่อนเนี่ยเวลาในโรงพยาบาลเนี่ยเราจะใส่ก็เฉพาะ ส่วนใหญ่จะเป็นหมอหรือพยาบาลที่ตรวจคนไข้ใกล้ชิดนะคะก็คือในเคสที่แบบเราตรวจเคสที่มีอาการทางเดินหายใจอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่หมอก็จะใส่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ทั่วไปเช่นพยาบาลที่เขาลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดคนไข้ก็อาจจะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยตลอดค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นว่าบุคลากรที่ได้พบ คนไข้อะค่ะทุกตำแหน่งงานเนี่ยก็จะต้องใส่ 100% ค่ะ เพราะฉะนั้นในอนาคตก็คิดว่าแนวโน้ม ต่อไปนี้ก็น่าจะมีการต้องคนประชากรทั่วไปหรือว่า ในบุคลากรในโรงพยาบาลไม่ว่าเขาจะอยู่ในโรงพยาบาลหรือว่าออกไปนอกโรงพยาบาลก็คงจะต้องใส่หน้ากากอนามัยไปตลอดค่ะ
ก็คือในช่วงของการระบาดของโควิดระลอกใหม่อะค่ะก็จะมี โรงพยาบาลที่จะต้อง รองรับผู้ป่วยที่ติดโควิด-19 มากๆก็คือใน สำนักงานเขตสุขภาพที่ 5 นะคะของจังหวัดสมุทรสาคร ก็เราได้ให้ความอนุเคราะห์หน้ากากไปจำนวน 100,000 ชิ้น โดยเฉพาะเนื่องจากว่าจังหวัดสมุทรสาครมีผู้ป่วย ที่ติดเชื้อโควิดจำนวนค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นบุคลากรทางการแพทย์เลยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้งานหน้ากากอนามัยที่ ป้องกันแล้วก็กรองไวรัสได้ มีประสิทธิภาพที่ดีเพื่อโปรเทคบุคลากรทางการแพทย์เราไว้ค่ะ นอกจากใน เขตสุขภาพที่ 5 แล้ว เราก็ยังได้ให้ไปทางจังหวัดตากนะคะ ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่บริเวณชายแดน ติดกับพม่า แล้วก็จะมีคนไทยที่อยู่ในพม่าหรือคนพม่าเองลักลอบเข้ามา ซึ่งทางโรงพยาบาล เช่น โรงพยาบาลอุ้งผาง โรงพยาบาลแม่ระมาด โรงพยาบาลแม่สอดนะคะ ในจังหวัดตาก ได้นำหน้ากากอนามัย SafiePlus ตัวนี้ไปใช้งานค่ะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีที่โรงพยาบาลระยอง โรงพยาบาลหาดใหญ่จังหวัดสงขลา คือตอนนี้เราใช้วิธีการจ้าง บริษัทผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐาน ISO 13485 ซึ่งเป็นมาตรฐานสำหรับการผลิตเครื่องมือแพทย์ โดยเฉพาะตัวหน้ากากอนามัยนะคะ ให้นำผ้ากรองที่เราพัฒนาขึ้นเนี่ยไปตัดเย็บเป็นหน้ากากอนามัย ซึ่งตอนนี้ที่เราผลิตออกมา 400,000 ชิ้นเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่วันเดียวในการผลิตค่ะ ก็งานวิจัยตัวนี้เนี่ย ถ้าสำหรับเทคโนโลยีของตัววัสดุเองอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นต้องพัฒนาเพิ่มเติม แต่เราเน้นไปที่แอปพลิเคชันของการใช้งานมากกว่าว่าตัววัสดุคอมโพสิตตัวนี้จะนำไปใช้งานอย่างไร แต่อย่างไรก็ตามเรายังมองว่าหน้ากากอนามัยยังเป็นสิ่งจำเป็น หรืออาจจะถือว่าเป็นปัจจัยที่ 5 สำหรับชีวิตเราในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้ดีมากนักทั้งเชื้อโรคและ PM2.5 เราเลยมองหา หน้ากากอนามัยที่ตอบโจทย์ไม่เฉพาะบุคลากรทางการแพทย์ แต่สำหรับประชาชนทั่วไปด้วย โดยการประยุกต์เอาตัว หน้ากากที่เป็น surgical mask กับตัวที่เป็น N95 ที่บุคลากรทางการแพทย์ใช้งาน แต่ว่ามา ทำให้เหมาะสมกับบุคลากร ให้เหมาะสมกับประชาชนทั่วไปสามารถใช้งานได้ค่ะ ด้วยมีรูปทรงที่กระชับมากขึ้น มีไซส์ต่างๆ ที่จะทำให้เหมาะสมกับใบหน้าของคนไทย แล้วก็แต่ละช่วงอายุ หรือของผู้หญิงของผู้ชาย เพราะว่าจากที่เราเห็นก็จะเห็นว่า สำหรับเด็กๆ หน้ากากอนามัยของเด็กมีขายค่อนข้างน้อย แล้วเขาก็เป็นเด็กซึ่งยังไม่สามารถดูแลตัวเองได้ ก็มีความจำเป็นมากสำหรับเด็กๆของคนไทยเราด้วยค่ะ